F ตอบชัดความสัมพันธ์หมวดอ๋อคืออะไรมีลุ้นรีเทิร์นไหม แม้ว่าจะเลิกรากันไปนานกว่า10ปีแต่ยังคงไว้มีตรภาพดีๆและความหวังดีให้กันเสมอสำหรับความสัมพันธ์ของแอฟทักซ์ออและอดีตหวานใจหมดอ๋อที่ก่อนหน้านี้ช่วงวันคริสต์มาสก็มีภาพทางคู่ไปร่วมฉลองด้วยกันกับครอบครัวส่วนเกิดกระแสจีนเชียร์สนานอยากเห็นทั้งสองลมพัดหวนกันอีกครั้งล่าสุดแอฟทักซ์ออก็ได้เปิดใจให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ว่าเป็นพี่น้องกันค่ะตั้งนานแล้วค่ะพี่อ๋อน่าจะเป็นพี่ที่รู้จักและดูแลกันมา1 0ถึง ส0ปีแล้วเอาเป็นว่าตั้งแต่แอฟเด็กๆค่ะจนตอนนี้ก็ต้องขอบคุณค่ะที่ยังรักและยังดูแลกันอยู่รวมถึงตอนนี้มาดูแลรุ่นหลานแล้วค่ะก็ขอบคุณพี่อ๋ออยู่เรื่อยๆค่ะขอบคุณผ่านสื่อไปด้วยอีกทีหนึ่งคือทางพี่อ๋อและครอบครัวก็น่ารักมากๆใส่ดีกับแอฟมาตลอดดูแลกันหมดเลยรวมไปถึงพี่น้องพี่อ๋อก็ดูแลมาถึงปีใหม่ด้วยค่ะตรงนี้เราเลยรู้สึกว่าโชคดีจังเลยที่เราได้มีพี่ชายที่แสนดีแล้วคือทางครอบครัวเลยเอานิ้ดีกว่าค่ะ รู้สึกโชคดีเขาก็ห่วงค่ะเอาตรงๆต,ตอนนี้ก็หลายๆอย่างคือคุณพ่อแอฟไม่สบายด้วยก็มีหลายๆส่วนที่พี่อ๋อช่วยดูแลแอฟตรงนี้เพราะตอนนี้แอฟก็อาจจะไม่มีที่ปรึกษาที่เป็นผู้ใหญ่ค่ะถามว่าไม่ต้องลุนใช่ไหมไม่ต้องค่ะใครดูอยู่ก็ไม่รู้จะกล้าเข้าด่านหรือเปล่าเจอคนนี้